สวัสดีค่ะ น้องเต้าชาวดินแดน Lovely Roblox ของเรา พี่แตงกวาและ TangkwaPotter มาแล้วค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าวันที่คลิปออกอากาศเนี่ย แมพ City Banna งานวัดสงกรานต์เขาหมดหรือยัง แต่ถ้าหมดแล้วก็ถือว่าเรามาเก็บตกดูบรรยากาศก็แล้วกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรา teleport ไปที่งานวัดกันเลย นี่ละมั้งเป็นที่มาของแคปชั่นที่ซุ้มที่เห็นเมื่อกี้นะคะที่ว่าน้ำท่วมจนมิดหลังคาแต่เธอก็ยังไม่ชายตามามอง มาค่ะเต้าทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งไปงานวัดกันเลย โอ้โห เป็นงานวัดที่น่าเที่ยวมากๆค่ะ มีซุ้มขายอาหาร ขายสิ่งของต่างๆ แล้วก็ยังมีซุ้มกิจกรรมด้วย อย่างตรงนี้ค่ะเป็นบ้านผีสิง งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขอแวะหน่อย มาดูกันซิว่าภายในบ้านผีสิงของงานวัดเนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นยังไง ดูเหมือนจะไม่มีผีแฮะ แต่พอเข้ามาเนี่ยมันมืดตึ๊บไปหมดเลยค่ะ อ่ะ สงสัยว่าพนักงานที่รับบทผีเนี่ยอาจจะยังแต่งตัวไม่เสร็จก็เป็นได้นะคะ สำหรับด้านนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนอวตารรูปแบบตามนี้ชั่วคราวได้ ยอดไปเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีร้านอาหารด้วยแฮะ ชื่อร้านว่านั่งชิลณริมคลอง ตรงนี้สุดปังเลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนอวตารเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังได้นะ แต่ไม่มี TangkwaPotter แน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยก็ยังไม่ดังขนาดนั้น สุดยอดไปเลยตรงนี้คือเวทีมวยทะเล กาน้ำชาที่เห็นตรงนั้นคืออะไรนะ หรือว่าจะเป็นแบบที่หมุนๆในสวนสนุกเกมซากุระ ว้าว ตรงนู้นเนี่ยก็ยังมีชิงช้าสวรรค์กับบ้านลมด้วยนะคะ แล้วก็ซุ้มกิจกรรมมากมาย โห มีไอตัวเหวี่ยงเวียงด้วย เขาเรียกเครื่องเล่นอะไรนะ พี่ก็จำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะ มะม่วงร่วงทุกราย ร้านนี้ชื่อดีมาก การช้อนปลาในงานวัดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยากนะคะ เพราะส่วนใหญ่กระดาษมันจะขาดซะก่อน ป่ะ ยังเดินไม่ทั่วเลย เดี๋ยวเราเนี่ยเดินให้รอบก่อนนะคะ ว่าในงานมีอะไรอีกบ้าง ปังมากค่ะ ม้าหมุน แถมคีบตุ๊กตาเนี่ยก็มา น้ำชาสุดต้นตำรับ เผลอหลับโดนขโมยสูตร อันนี้ก็กวนไม่แพ้กันค่ะ น้ำชาสูตรร้านข้างๆ หืม ร้านวรนุชนะคะ คือเดี๋ยวนะเขาขายอะไรอ่ะ ขายวรนุชย่างแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี้อย่างปั่น ร้านลูกชิ้นไม้ละหนึ่งบาท ลูกชิ้นห้าบาท ก็คือว่าสรุปมันคือหกบาทใช่ไหม เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยห้าบาท ไม้อีกบาทหนึ่ง เฮ้ย ร้านนั้นต้องขยี้ตาเลยค่ะ มันคือร้านสายไหม แต่เขาดันตั้งชื่อร้านว่าสายไหม แล้วใครจะไปรู้เนี่ย เล่นสงกรานต์โดยไม่มีแป้งก็เหมือนใจแห้งๆที่ไม่มีเธอ ว้าว ซุ้มนี้ชอบมาก รับฟรีรถเต้าคาปิบาร่า เอาล่ะ มางานสงกรานต์ในแมปเขาทั้งทีเนี่ยยังไม่ได้ปิ้วๆเลย ไปเอาปืนฉีดน้ำดีกว่า เนื่องจากเข้ามาใน map เขาเนี่ยช่วงกลางดึก คนใน map ก็เลยน้อยค่ะ เอาเป็นว่าเรามาฉีดเต้าคาปิแทนก็แล้วกัน ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นรถบัมหันษานะคะ ซึ่งจะบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่มางานวัดทีไรอยากเล่นมาก ขี่คาปิบาร่าเนี่ยมันยังไม่ซิ่งพอค่ะ เอาเป็นว่าเราไป test รถด้านบนดีกว่า เอาล่ะ จบคลิปการเที่ยวสงกรานต์แล้ว ท้ายคลิปกันแล้วค่ะ ทุกคนสามารถช่วยกันดัน ช่วยกัน support ได้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย